สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม Pokemon Scarlet Violet นะครับ วันนี้เราอยู่กับเพื่อนหัวแดงนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำ challenge ซ่อนหาภายใน 1 นาที 30 วิ เร็วไปไหม
เดี๋ยวไปเมืองเดี๋ยวไปเมือง
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเดี๋ยวเป็น 5 นาทีนะครับก็อย่าพูดมากเลยดีกว่า เดี๋ยวไปเข้าเรื่องกันเลย ก็คือกดนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกโซนนะครับใน map เนี่ยก็จะมีโซนนะ ก็จะมีแต่ละโซน ซึ่งเราก็ ให้คนที่เป็นฝั่งซ่อนเนี่ยเลือกโซนก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็บินไปพร้อมกับคนที่เป็นคนหานะครับ สมมุติผมเลือกโซนตรงภูเขาหิมะนะครับ ผมก็กดบินไปเพื่อนผมก็กดบินไปนะครับ เสร็จแล้วให้เวลา 30 วินะครับ กับคนที่ต้องหานะครับ ในการหลับตาแล้วให้เวลา 30 วิ สำหรับคนซ่อนไปซ่อนนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้มิไรดอนหรือโคไลดอนกระโดด บิน ปีน แล้วก็วิ่ง ได้เฉพาะตอนที่เรา กำลังไปซ่อนนะครับ คือตอนคนหาหลับตาอยู่เราสามารถใช้ได้หมดเลยนะ แต่สำหรับคนหาเนี่ยจะสามารถใช้ได้ทุกอย่างเลยนะครับ ตอนที่เขาหาเรา แต่คนซ่อนเนี่ยสามารถใช้ได้แค่วิ่งกับปีนเฉยๆนะครับ กระโดดแล้วบินไม่ได้นะ ห้ามวิ่งอย่างนี้ด้วย วิ่งเร็วไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่ให้โกง เนาะ
ค่ะบอก
โอเค ก็นั่นก็คือทั้งหมดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาตัดสินคน เล่นเป็นคนหาและคนซ่อนกัน นายเอาไง ใครจะหาใครจะซ่อน
ยิงฉุบ
โปเกมอน battle ดิยิงฉุบมันมองกันไม่เห็น
อ่ะก็ได้ก็ได้เอาดิอ่ะ
โอเค อ่ะ เอาเป็นว่า
มา
เขาเป็นน้องใหม่ของช่องเรา เดี๋ยวเราต้อนรับเขาโดยการให้เขาไป ซ่อนก่อนละกัน
ตายเลยมา
โอเคเดี๋ยวให้เพื่อนผมเลือกโซนก่อนนะครับ
ไปซ่อนละ
เลือกเร็วเลือกเร็วเลือกเร็ว ไปไหนไปไหน
โอเค
แล้วก็ระหว่างการแข่งเนี่ยห้ามเปิด
ใจเย็นพี่ใจเย็น
map ด้วยนะครับ เพราะการเปิด map มันจะเห็นเพื่อนของเราได้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วมันจะโกง
เอา ตรง มันเอาอะไรอะ อันนี้เซาใช่ไหมเซาแอเรียทู
บินไปเลยบินไปเลย เดี๋ยวตามไป
เป็นไปแล้ว อยู่
แล้ว ที่นี่เราก็มาอยู่ตรงจุดที่เพื่อนผมเลือกแล้วนะ เขาก็เลือกมาตรงเขต เป็นเขตใต้นะ แดนใต้ เป็น area ที่2นะครับ แล้วก็มาตรงเมืองนี้ก่อนนะ ก็ผมจะมีเวลา 30 วินะครับ ซึ่ง 30 วินี้คือผมจะกดหน้า home ออกมาจากเกมเลยนะ เดี๋ยวจะเริ่ม 30 วิแล้วนะ เตรียมไปซ่อนนะ
ยับ
1 2 3
ไปแล้ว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 
ผมก็มีหลักฐานให้ดูทุกคนดูว่าผมกำลังเปิดมาหน้า home อยู่โดยการที่ผมกดหน้า home มาให้ทุกคนเห็น เหลืออีก 20 วินะครับ คุณนิวรอนมันเร็วไปไหมเนี่ย
อย่างไว ไวเกินไวเกิน
ลืมบอกนะครับ เพื่อนคนนี้เขาชื่อว่านิวรอนนะครับ
แล้วเดี๋ยวพอเราเขียน
เหลือ 5 วินาทีสุดท้าย
โอ้ยวิ่งครับวิ่ง
หมดเวลา หยุด อย่าขยับ เดี๋ยวรอคนหาแป๊บหนึ่ง
หยุดแล้ว
โอเค ทีนี้ผมก็กลับเข้ามานะครับ หลังจากนั้นผมก็ตั้งเวลาไว้ 5 นาทีนะครับ โอเค พอตั้งเวลาไว้ 5 นาทีเสร็จเราก็พร้อมที่จะออกล่าเหยื่อของเรานะครับ โอเค ผมเริ่มหาละ ซึ่งก็คนที่เขาไปซ่อนเนี่ย เขาสามารถเปิดแผนที่ได้ ไม่ใช่เปิดแผนที่ดิ เขาสามารถ
เขาสามารถ
คนที่เขาไปซ่อนเนี่ย เขาสามารถขยับได้นะครับ คือลืมบอกไป คือไม่ใช่แบบซ่อนหาแบบต้องซ่อนอยู่ตรงนั้นเลยนะ เขาสามารถหนีผมได้ แต่เขาหนีผมไม่รอดหรอก โอ้ คือนักล่าตัวจริง
โอ้ยนักล่าตัวจริงน่ากลัวแฮะ
อยู่ไหนนะ หาไม่เจอเลยอ่ะ ยากอ่ะ เหลือเวลา4นาทีครึ่งละ ไปอยู่ไหนนะ บิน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  ขอคำใบ้หน่อยดิว่าแบบตอนนี้ขี่โค้ดไรดอนอยู่ป่ะ หรือว่าเป็นคนเฉย
คนเฉยๆ
ๆ โอ้โห
คนเฉยๆเลย
อย่าให้ผมจับได้เลยเหอะ
ใช่ค่ะ
ไม่รอดแน่ รถบรรทุกตรงนี้มีไหม ไม่มี โอ้ ไม่ใช่เจ้าของรถ ถ้าเจอชายนี่ระหว่างทางก็จับได้นะครับ แต่เสียเวลา ทำไมเขาเลือกโซนนี้นะ หรือว่าเขาเป็นชาวนา ชาวไร่เขามาทำสวนบ่อย เขาเลยรู้ตำแหน่งต่างๆ โอ้ วิวเกมนี้ก็สวยดีนะเนี่ย
สวยงาม
ตรงนู้นมีคนอยู่หรือเปล่า ไม่มี ตรงนี้บ้านคนอื่นขอกระโดดข้ามรั้วมาหน่อยละกัน อุ๊ย ไอเทม ห้ามซ่อนในเมืองนะ รู้เปล่า
รู้ครับ
โอเค เขารู้อีก อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปจุดสูงๆของแอเรียตรงนี้ดีกว่า จะได้เห็น เมื่อกี้เหมือนเห็นคนอยู่ เหมือนเห็นคนยืนอยู่ ใช่ไหม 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 อุ๊ย โปเกมอนป่า ตอนนี้เวลาของเราผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เรายังไม่ได้อะไรเลย เจอโปเกมอนป่าตัวหนึ่งด้วย ซอฟมินอยู่ไหน ซอฟมิน อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้ยากอะ่ะ ไม่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่อยู่ในโซนครับ ต้องออก กลับมาที่เดิม
ตอนนี้เราอยู่ในโซน เซาใช่ไหม
ใช่ โซนใต้ area ที่2
โอเค
โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ อันนี้มัน area 4ละ เวลาเหลือน้อยแล้วนะครับ เหลือมัน1นาที30วิ โอ้ area มันเล็กนิดเดียวแต่มันหายากมากเลยนะเนี่ย อีก13วิยังไม่เจอ อยู่ไหน พอมันเป็นทุ่งหน้าแล้วมันทุ่งหญ้าแล้วมันก็ดูยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้หมดเวลาละ
หมดเวลาแล้ว
โอเค ทีนี้คุณอยู่ตรงนั้นนิ่งๆนะ เดี๋ยวผมจะขอเปิดแมปไปหา
ผม
โอ้โห อยู่ โอ้โห อยู่ไม่ไกลเลย โอ้ ไปอยู่ตรงนั้นยังไม่ได้ไปเลยอ่ะ30วิไปทันได้ไงเนี่ย โอเค แล้วเพื่อนผม โอ้โห มาไต่ภูเขาอย่างนี้เลย โอเค ก็เดี๋ยวรอบนี้ตาผมไปซ่อนบ้างแล้วฮะ โอเค
จะไปตรงไหน
เดี๋ยวเราเลือกโซนก่อนดีกว่า โอเค ทีนี้เพื่อนเราก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
สาม
ทีนี้เดี๋ยวเพื่อนมายืนตรงนี้ก่อน มายืนตรงนี้ มายืนตรงนี้
เออ
เออ เสร็จแล้วเดี๋ยว กด เดี๋ยวเราจับเวลาแล้ว เดี๋ยวเราบอกให้กด home เดี๋ยวเราเซ็นเซอร์ให้ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน
ได้
โอเค หนึ่ง สอง สาม เริ่ม กดหน้า home แล้วนะ ห้ามโกงนะห้ามโกงนะ
กดอยู่ครับกดอยู่ครับกดอยู่ครับ
ผมเลือกเป็น East Province Area T นะ ลืมบอก แย่ละลืมบอก
ตรงนี้จะเป็นมันจะมี ขุดเยอะๆมันจะมีตัวเข้าเยอะๆแล้วมันก็จะเล่นยากหน่อย
ใช่มันมีหลุม เออ เหลือเวลาอีก 11วิเองเหรอ
จับเวลา จับเวลา
โอ้ เวลาไปไวมาก
ห้านาทีห้านาที
แทบจะไม่ได้ซ่อนเลย
ห้านาที
โอ้ เวลาหมดแล้ว
เวลาหมดแล้ว5 นาทีเริ่มแล้วไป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 แล้วยังไวเลยยังไว
เอ อใจเย็นๆเพื่อน เราขอเวลาอีกหน่อย พอดีเมื่อกี้อุตส่าห์เจอจุดแต่เราดัน เราเผลอ เราเผลอหลุดออกมาจากตรงนั้นอะแล้วเราเพิ่งเห็นว่าเวลามันไปเร็วมาก
แอเรียทีใช่ปะ
ใช่ เป็น Area T นะ
เอ้ยมันมีหลุมหลุมหลุมนะ
ฮะเกิดอะไรขึ้น อ๋อ เมื่อกี้มีอะไรเกิดขึ้นกับหน้าจออะ
อ๋อ จริงดิ
อ๋อ ผมตกแมป อ๋อ ผมติดบั๊ก ผมติดบั๊ก สไลด์ สไลด์แล้วไม่ขึ้น อ๋อ โอเค ติดบั๊กสไลด์ สไลด์อยู่ในหลุม เออ ผมว่าผมน่าจะต้องเดินอยู่แถวๆนี้แหละ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ข้างนอกมันไม่ปลอดภัย ผมว่าผมจะลองเสี่ยงดูแล้วกัน ไปตรงจุดที่ผมคิดว่าปลอดภัยสำหรับผม แล้วมิไรดอนมันสีน้ำเงินไง
อืม
มันไม่ค่อยเนียน เดี๋ยวเมื่อกี้จุดนั้นคือจุดไหนนะ
เออ
เมื่อกี้ไปซ่อนตรงไหนอ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้
อ๋อ
ตรงนี้เจอแล้วครับ เจอแล้ว โอ้โห เห็นวิวหมดเลย จุดนี้ก็ดีอยู่นะเนี่ย
อุ้ยเห็นวิวหมดเลยเห็นวิวหมดเลย
จุดนี้ผมว่าดีอยู่นะเนี่ย
หมดเลย
มันแบบ มันบังสายตาแล้วมันหลอกคนอื่นได้ง่าย
ติดติด
นี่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 เนี่ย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 เนียนเนียนไปกับสี background เลยทุกคน แล้วคือตรงเนี้ยถ้าเขาโผล่มาจาก ตรงนั้นอะตรงนั้นเขาจะมองไม่เห็นผมด้วย จริงๆตรงนี้มันแบบมองเห็นได้ง่ายมากเลยนะแต่ผมเชื่อว่ากราฟิกเกมมันต่ำเกินกว่าที่เขาจะสามารถเห็นผมจากทางไกลได้
ไหนอ่ะ
<laughs> เป็นจุดที่ผมยืนอยู่นิ่งๆผมก็ชนะได้เหลือเวลาอีก3 นาทีนะจ๊ะ
เดี๋ยวอะไรอีก3 นาทีเนี่ย
โอ้คิดได้ไงเนี่ยที่ซ่อนตรงนี้อัจฉริยะชัด
เอ่ม
ๆระหว่างนี้เดี๋ยวแบบ
เอ๊ะ
แอคท่าหน่อยดีกว่าแอคท่าหน่อยโอ้ยโอ้ยกดผิดกดผิดกดผิด กดผิดกดผิด
แวบ
อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะเดี๋ยว
อยู่ไหนอะ
ยืนแอคท่าเป็นคำใบ้ให้เขาหน่อย
คำบรรยายขอคำใบ้
อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ
ขอคำใบ้หน่อยขอคำใบ้หน่อย
อยู่ไหนนะ
คำใบ้หน่อย
คำใบ้เหรอ
<coughs>
เป็นจุดอับสายตาที่หลายๆคนนึกไม่ถึง
อืม
ต้องมาถึงเองถึงจะเข้าใจ ใบ้แค่นี้แหละ ไม่ช่วยอะไรเลย
ฮะ ฮะ
สู้ๆเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้ เซดัมเซดัมอยู่ในห้างปะ
นี่ถามงี้เลยเหรอ
โอ้มีทางออกตรงนี้ด้วย
โอ้ทุกคนดูดิผมต่อยกำแพงอยู่ผมแบบฝึกฝนวิชาจนเชี่ยวชาญผมต่อยกำแพงทะลุเลย เหลือเวลาอีก1 นาที 40 วินะครับเขาก็ยังไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงไหน เอ้ยจุดนี้มันดีจริงนะเนี่ย
เฮ้ย
ถ้าเกิดว่าคนที่สามารถหาเจออะหาเจอคือถ้าชนะได้รอบหนึ่งอะ เอาไงดี ได้รางวัลอะไรดี
รางวัลเหรอ
ได้รับชายนี่โปเกมอนจากคนที่แพ้หนึ่งตัวปะเอางี้ไหม
ไม่รู้อะ เอาดิเอาดิเอาดิ
อ่าได้ เจอวิธีฟาร์ม โปเกมอน shiny ง่ายๆแล้วครับ อ่า
วิได้ไฟสโตนอ่ะ
อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ
อยู่ไหน อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ ไหนเจอ ไหนเจอ ไหนเจอ
เหลือเวลา40 วิแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวลงไปเป็นคำใบ้ให้เขาก่อนละกันอุ้ยอุ้ยพูดพูดโอ้ยโอ้โห เมื่อกี้ผมเผลอพูด keyword คำนึงที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนชีวิตผมได้โอ้โอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จุดนี้ดีกว่าเดิมอีก
เยี่ยมเยี่ยม
ไม่มีใครเห็นผมแน่นอนครับ อีก20วิผมเชื่อว่ายังไงเขาก็มาจับผมไม่ทันหรอก งั้นผมลงตรงนี้ได้เลยนะ อะโช อะโช อุ้ย โอ้เกือบไม่รอด ระหว่างนี้เราเดินชิลเลยดีกว่ายังไงเขาก็ไม่มาเจอเราหรอก แล้วก็หมดเวลาครับผมโอเค
หมดเวลาแล้วอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะเฮ้ย แถวนี้เลยเหรอ
โอเคเราอยู่ตรงหลุมข้างหน้าโปเกมอนเซ็นเตอร์นายเลยเนี่ย
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
เห็นไหมทุกคนผมบอกแล้วว่าจุดเนี้ยไม่มีใครมาเจอผมได้หรอก
ไหนอ่ะ
นี่ไงอยู่ตรงนี้แหละเพื่อนอยู่ตรงนี้ <laughs> อยู่ตรงนี้
อยู่ไหน
เราซ่อนอยู่ข้างบนเพื่อนเราอยู่ข้างบน
แป๊บ อ๋ออยู่ด้านบนโอเคแป๊บ
เราอยู่เออตรงแถวๆนั้นแหละแล้วมาทางขวาหน่อยมาทางขวามาทางขวาจะเจอกับหินกระโดดข้ามหินมา
มาทางขวา
เขาเจออะไรเนี่ย
ยัง อยู่ไหนอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปหาจึ๊บ
อ๋ออยู่อ๋อตรงอยู่บนหินเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตามมาเดี๋ยวพาไปดู
อันนี้เหรอ
ตรงนี้ ตรงนี้แหละ
แป๊บ ตรงไหน
ลงมาลงมาตรงนี้แหละ
ก็แค่ตรงนี้
เออ
ตรงนี้เลยเหรอ
เราใช้หลักการ frame rate ของเกมมันต่ำ คนตรงโปเกมอนเซ็นเตอร์มองไม่เห็นเรา โอเคเดี๋ยวตานี้ตาผมหาอีกแล้วเหรอ โอเค
อ้าวคนหาเดี๋ยวเล่นกับสีตา
เลือกโซนเลยเพื่อน เลือกโซนเลย
ไปไปมามาคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ได้วิวเยอะที่สุดเลยก็ได้
เป็นไปไม่ได้หรอกเราเคยลงคลิปเกี่ยวกับโปเกมอนอะในช่องเราอะ คนไม่ดูเลย
อ่ะ ผมไม่ดูเลยอ่ะ
โปเกมอนในช่องเราขายได้ไม่ดี เพราะงั้นคนดูทุกคนช่วยปั่นวิวช่วยกดไลค์ช่วยกด Subscribe และกดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคตรงโปเกมอนเซ็นเตอร์ตรงนี้ และนี่ก็คือ โอเค นี่เพื่อนผม
อ๋อ อ๋อไปเลยไปละไปละไปละ
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงหนึ่งสองสาม
ไปแล้ว
เหลืออีก20วินะครับ 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอเค ทีนี้ก็จับเวลา 5 นาทีนะครับผม โอเค เริ่ม โอเค อยู่ในทะเลทรายตรงนี้นะ
เยับ
ห้ามออก นอกโซนแต่ผมว่ามันยากอะ
ยับ ยับ
เพราะว่ามันมีภูเขาอยู่ด้านข้างด้วยนะ เขาสามารถจู๊ผมโดยการหลบขึ้นภูเขา แล้วพอเขาเห็นผมเดินผ่านไปเขาก็ลงมาได้ หลักแหลมจริงๆ เราเลือกโซนที่เป็นสีส้มๆเหลืองๆมา3รอบแล้วนะ เดี๋ยวรอบหน้าผมเปลี่ยนโซนดีกว่า เดี๋ยวเราจะเล่นกันอีกตาหนึ่งนะครับ นี่ใช้นี่ปะเนี่ย ใช้นี่ปะ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ โอ้ เจอหีบสมบัติ เราเจอหีบสมบัติ สวัสดีเพื่อน เฮ้ย เวลาเหลือน้อยอะ อยากสู้แต่เวลาเหลือน้อยอะ เอาเร็วๆ ตีมันเร็วๆ ตีมันให้ตาย เออ นั่นแหละ โอเค ดีมาก โอเค นี้ก็ตามหาต่อ โอ้ ทะเลทรายมันบังหน้าด้วยครับ คนคนนี้เขาหลักแหลมเกินไปนะครับ เขาเลือกจุดนี้มาเพราะเขารู้ดี เขาอยู่ไหนเนี่ย ทำไมเขาเงียบจังเลย เหมือนเขาแบบ หายไปอ่ะ
หายไปจากโลกนี้ ยิงแอคด้วยยืนแอคด้วยดีกว่า ถ่ายรูปไปหน่อยถ่ายรูปไป
เขาอาจจะใช้เทคนิคเดียวกับผม เพราะงั้นผมต้องเช็คดูตรงซอกหินอย่างนี้ แล้วก็ไม่มี อ่ะ ไหนๆมันก็เป็นแบบ2รอบสุดท้ายของคลิปนี้นะ พอถึง2นาทีครึ่งเมื่อไหร่ ให้เราสามารถเปิดแมปดูได้1ครั้ง แล้วก็ปิด
อุ้ย โอเคได้
เพราะตาหน้าผมเป็นคนซ่อน เขาก็จะได้ใช้ skill นี้ด้วยนะครับ ไม่เจอเลยอ่ะ โอ้ เวลาผ่านไปเยอะแล้วด้วย ตรงนี้มีก้อนหินใหญ่ๆอยู่ โอ้ยจ้าเอ เย้ เย้
เออ
เป็นไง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 
No
เย้
no
เย้
โอเคอ่ะเริ่มโซนต่อไปเลย
โอเคก็ผมเป็นคนชนะนะรอบนี้เก่งจริงๆโมเยอะ
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวขอเลือกโซนก่อนนะครับทุกคน โซนที่ผมอยากเล่นอ่ะคือตรงนี้ทะเลสาบตรงนี้นะ แล้วผมก็อยากเล่นบนภูเขาหิมะด้วยเพราะโซนมันใหญ่มากแล้วมันไม่มีเป็นแบบเป็นโซนย่อยๆอ่ะมันเป็นโซนใหญ่โซนเดียวเลยไง
ทะเลสาบ
ผมก็เลยอยากเล่นโซนนี้
โอ้โหภูเขาหิมะนี่คือเล่นยากมาก
เพราะผมชอบโซนนี้ด้วย แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่ผมก็อยากไปอยู่คือตรงนี้นะครับตรงนี้
ภูเขาเหรอ
ตรงแถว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 เนี้ยผมจำชื่อไม่ได้นะแต่มันเป็นโซนที่แบบเป็นทุ่งหญ้าสีทองทองนะ สีเหลืองอีกแล้ว แล้วก็ตรงนี้ทุกคนผมอยากไปมากเลยมันเป็นเขาวงกตนะ แต่แบบอยากลองเล่นอะไรแปลกๆหน่อยเพราะงั้นผมจะมา ตรงนี้นะครับตรง ทะเลสาบมังกร เดี๋ยวผมก็จะบินมาเริ่มตรงนี้นะเพราะว่ามันไม่มีโปเกมอนเซ็นเตอร์อยู่ใกล้ๆเราก็จะได้ใช้เทคนิคในการจุกในน้ำนะครับว่าใครจะเหนือกว่า โอเคเราบินมาแล้วเพื่อนบินตามมาเลยปิด map แล้วเปิดใหม่มันจะได้เห็นเรา
ไปแล้ว
เรามาโผล่ตรง ที่มันไม่ใช่โปเกมอนเซ็นเตอร์
มาละ มาละ มาละ
โอเคโอเคเพื่อนผมมาละ
เอ้าแล้วอะไรอยู่ไหน
อ่ะ เปิดหน้า home ด้วยนะหนึ่งสองสาม
ครับเปิดแล้ว
โอ้ยกดผิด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  ปิ๊ก เดี๋ยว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 ผมคิดจุดหนึ่งออกว่าจุดนี้แหละ ผมดูแล้วขำ ผมก็ขอโทษกับคนดูที่หวังว่าจะเห็นผมไปตรงทะเลสาบตรงนั้นด้วยนะคะพอดีผมเจอจุดที่มันดีกว่านี้นะ ก็ต้องขออภัยคนดูด้วยนะครับ โอเค
มันจะเป็น
ทีนี้คุณสามารถไปหาได้เลยนะ
มันจะเป็นจุดทะเลสาบใช่ไหม
เพราะว่าเวลามันหมดละ
โอเค โอเคจะจับเวลา5 นาทีแล้วเริ่มเริ่มเริ่มแล้ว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 
โอ้ผมนี่เป็นแบบ ราชาแห่งการซ่อนชัดๆเลยนะเนี่ย
คือมันจะเป็นนายซ่อนในต้องซ่อนในทะเลสาบเท่านั้นใช่ปะ
บอกเลย ซ่อนในโซนทะเลสาบซึ่งมันจะมีชื่อของโซนอยู่ ซึ่งถ้าเรา
อ่ะ
คือมันไม่ใช่แค่ทะเลสาบไงตรงหมู่เกาะใกล้ๆมันก็ยังอยู่ในโซนนั้นด้วย ซึ่งจุดนี้แหละ
อ๋อ
เขาหาผมไม่เจอ พอครบ 2 นาทีครึ่งนะ
แผนแรกก็คือ
โอ้
แผนแรกก็คือขึ้น แป๊บแป๊บนึงนะแป๊บแปลกละแปลกละแปลกมากละแปลกมากละแปลกมากละ
เขาเจอผมได้ไง
เฮ้ยแปลกมากละ
ผมนึกว่าตรงนั้นมันมีคนอยู่ เฮ้ยนี่ชายนี่โปเกมอนมันเนี่ย
แปลกมากละ
สีเหมือนชายนี่เลยอะไม่ใช่
อยู่ไหนอยู่ไหน นายอยู่ไหนเอ่ย นายอยู่ไหนเอ่ย
เขากำลัง
ขึ้นหอคอยนายต้องอยู่ใกล้ๆนี้แน่
มาเขากำลังมา โปเกมอน
โอ๊ยเห็นโอเคไหม
นกน้ำแข็งกลับมาก่อน โอ้ยแล้วตรงนี้มันมีโปเกมอนที่มันจะคอยพุ่งมาชนเราด้วย แล้วมันกินเวลา
นายอยู่ไหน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 
ผมได้ใช้เทคนิคนี้นะครับ พอเราแบบลงน้ำไปแล้วเราจะจมไปแป๊บหนึ่ง ซึ่งมันจะทำให้เราเหมือนหายไปจากหน้าจอ
เฮ้ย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 
เจอแล้วเหรอ
ไม่ได้เจอ เจอเจอตัวหายากนไม่ได้เจอ
ฮะ เขาเจอตัวอะไรอ่ะ เขาเจอชายนี่เหรอเนี่ย
อ๋อกำลังเก็บสะสมตัวอีวุยอยู่
อ๋อ โอเคครับ เวลาเหลือ3 นาทีครึ่ง ก็ทะเลสาบนี้มันช่าง
อะ
ร่มเย็นดีจริงๆ
โอเคไม่เป็น้ไร
อุ ย บรรยากาศดีนะครับ ตรงนี้ ถ้าเล่นสงกรานต์แถวนี้ก็น่าจะสนุกนะ
ไปเร็วไปเร็วเราไปเลยเราไปเลยเราไปเลย โอ้
มีชายนี่โปเกมอนไหม ตรงทะเลสาบตอนนี้มันหาชายนี่ได้ง่ายนะคะ เพราะโปเกมอนมันเกิดเยอะ แล้วมันส่วนใหญ่เป็นชายนี่ที่ดูได้ง่ายๆนะครับ ยกเว้นเจ้าตัวสีชมพูตัวนั้นอะ เอ้ย โดนโปเกมอนป่าชน
อยู่ไหนเอ่ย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 
นี่นี่นี่มาชนเรามาชน บังอาจมาชนขอจัดหนักหน่อยละกัน เอาวืดวืด
นะดูเวลาก่อนเอ้ยสองนาทีแล้วขอเปิด
วืด skill วืด
map แล้วนะ2 นาทีแล้ว
ครับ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  โอ้โห โอ้โห แล้วผมติดกับโปเกมอนป่า โอ้โห แล้วมันเล่นงานผมด้วย
ยำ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 ไปแล้วไปไวไปไวเลย
คุณเปิด map ได้แป๊บเดียวนะ คุณเปิด map ได้แป๊บเดียวนะ คุณปิด map ได้ละ ปิดได้ละ ปิดได้ละ ผมหนีละ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วชาวไทยใจเย็น
โอ้ย ผมเกลียดโปเกมอนสีม่วงๆตัวนั้นมากเลย เฮ้ย ผมพุ่งไม่ได้ ผมลืม
พุ่งเข้าชา
โอ้ ต้องไปอย่าง slow life
สโลไลฟ์
เอ๊ะ ก่อนหน้านี้นี่ผมเผลอกดวิ่งมาตลอดเลยเหรอ อู้หูอู้ผมร่วง โอ้ โอ้ย ผมร่วงลงทะเลอะ แล้วผมกลับขึ้นไปไม่ได้
โอ้ย
ไม่เป็นไรครับ ยังอยู่ในโซนยังถือว่าได้
อยู่ไหนอยู่ไหนมาแล้วอยู่ไหน
โห น่ากลัวจัดเลย
อยู่ไหน เฮ้ยใครเลี้ยว
โอ้ คนนั้นเขากำลังแบบตื่นเต้นกับการเจอโปเกมอนที่เขาไม่เคยเจอนะครับ
ไม่เคยมาโซนนี้
เพราะว่าเขาเพิ่งซื้อเกมมา อู้ จุดนี้ จุดนี้ดี จุดนี้ดี หาไม่เจอแน่นอน เหลือเวลาอีก1 นาทีนะครับ พระจันทร์นี่มันช่างงดงามจริงๆ เดี๋ยวผมเอาโปเกมอนออกมาเดินเล่นละกันจะได้เป็นคำใบ้ให้เขาด้วย แต่เขาไม่น่าเจอหรอกจู่ๆโปเกมอนในตำนานมา
อยู่ไหน
เดินเล่นเนี่ย ผมว่า
ไอ้
อีก30วิไงเขาก็ไม่ทันหรอก ขึ้นมาโชว์ตัวเลยละกัน
อยู่ส่วนไหนของโลกเนี่ย อยู่ในน้ำปะ
ไม่อยู่
อยู่บนบกเหรอ
ใช่
เป็นเกาะปะ
เออ ไม่ใช่
ใช่เหรอเฮ้ยน่าจะอยู่ส่วนประมาณนี้โอ้ยเจอโปเกมอน
ชืบชืบอะชืบอะชืบ
ตึ๊บตึ๊บ โอ้5 นาทีแล้ว
โอเค
เอาล่ะไหน
เปิดแมปได้เลย
ขอดูหน่อยสิอยู่นิ่งๆตรงนั้นแหละเดี๋ยวขอดูก่อนว่าอยู่ตรงไหนโอ้ยอยู่ใกล้มาก
โอ้ยอยู่ไม่ไกลเลยเขาอยู่ตรงหน้าผาฝั่งนู้นอ่ะผมมาอยู่ตรงเนี้ย แหมแล้วคือตอนแรกนายเห็นแล้วปะที่แบบเราขึ้นไปอยู่บนหอคอยอ่ะ
ไม่เห็น ต้องหอคอยอ่ะตอนแรกกะจะไปดูว่าอยู่ไหน ตอนแรกกะจะไปดูว่าอยู่ไหนเอ้าแล้วนายหายไปไหนนี่
อ๋อมันมีหอคอยอยู่เยอะนะครับตรงเขตนี้ผมก็ขึ้นไปหอคอยอื่นก็ได้นะไม่ต้องไปอยู่ตรงหอคอยที่เขา หลับตานับเวลา โอ้โห
นายอยู่ไหนนี่
เราอยู่บนภูเขาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อนี่ไง
ตอนแรกไปซ่อนบนหอคอยอ่ะเสร็จแล้วก็วิ่งตามน้ำไปเรื่อยๆแล้วก็ตกตกลงมาตรงนั้นอ่ะตรง ตกลงไปที่ทะเลอ่ะตกน้ำตกอ่ะ
อ๋อ อืม อืม
ออกทะเลไปเลย แล้วก็ปีนกลับขึ้นมาใหม่
อืม
ก็วันนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าอยากให้มี EP 2อีกเนี่ยก็ ดูกันเยอะๆเลยนะแล้วก็แชร์กันเยอะๆนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำ EP 2นะครับ ซึ่งก็เป็นการลงทุนที่หนักอยู่นะครับกับเกมนี้ ปิดคลิปสักทีดีกว่า 1 2 3